ครับตอนนี้เจ็บมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาตรวจไหล่กันนิดนึงนะครับเวลาเราตรวจไหล่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถแสดงให้เห็นว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือตัวกระดูกอันนี้เป็นกระดูกนะครับคุณพ่อ ไออันที่สองนี่คือตัวนี้เป็นเส้นเอ็นเนาะ ตัวนี้คือกล้ามเนื้อนะครับผม ไอ้ถ้าเกิดสมมติว่ากล้ามเนื้อไอ้เส้นเอ็นปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นสีขาวๆแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้คือมันดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้พบว่ามีการอักเสบของเส้นเอ็น เนี่ยอันนี้คือเส้นเอ็นคือกลมๆตรงนี้ สีดำๆนี่คือที่มันมีการอักเสบ นะฮะนี่อันนี้อันนี้หนึ่งละอันที่สองคือพอเสร็จปุ๊บจัดท่านี้จะเห็นว่าตอนนี้เส้นเอ็นมันมีการบวมขึ้นมานะฮะอันนี้คือกระดูกปกติดีเนาะ แต่ตอนนี้เส้นเอ็นมันบวมขึ้นมาเลย ถ้าปกติมันต้องเป็นสีขาวๆเนาะเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้มันมีอักเสบบวมเนื่องจากมีการเสื่อมและจะพบตรงนี้มีหินปูนนิดนึง ในภายในเส้นเอ็นนะครับผม